สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินจังหวัดนครราชสีมาติดถนนเส้นหลักนะคะ อยากจะนำเสนอมากๆค่ะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อะค่ะ มีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็เพื่อนบ้านครบครันแล้วนะคะ เจ้าของร้องขายเพียงไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ สิบเอ็ด ไร่ สองร้อยแปดสิบเก้า ตารางวา หน้ากว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะคะ เป็นรูปแปลงสวยค่ะ เพราะว่าติดถนนสองด้าน ด้านหน้าที่กว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร จะติดถนนลาดยางนะคะ ส่วนอีกข้างที่ติดถนนสาธารณะจะเป็นถนนหินคลุก ถนนเส้นนี้เป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่างอำเภอด่านขุนทดและพระทองคำค่ะ ระยะทางห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดแล้วก็พระทองคำนะคะ ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งตรงอำเภอเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ห้างสรรพสินค้า สถานที่ราชการ โรงพยาบาล หรือว่าตลาดสดนะคะ และการเดินทางก็สะดวกสบายมากค่ะ สามารถเดินทางผ่านที่สนามบอลโอบอ้อมอารีนาเส้น สองหนึ่งสี่แปด นะคะ แล้วก็เดินทางเข้ามาเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด ผ่านสามหมู่บ้านก็ถึงที่ดินแล้วค่ะ และที่นาแปลงนี้นะคะ ก็จะต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนสำหรับถนนด้านหน้า แต่ว่าต่ำกว่าถนนด้านข้างเพียง ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่
สน
ไอ ดี แล้วก็เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ